สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับเรานะครับเอวิทยาครับ
และเอิร์กธันวรัตน์ค่ะ
เอกับเอิร์กนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องนวัตกรรมและเทคโนโลยีนะครับ เพื่อทำความเข้าใจกันว่า นวัตกรรมคืออะไรและเทคโนโลยีคืออะไรนะครับ
อ่า
วันนี้เราสองคนเดี๋ยวชวนคุยกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
ค่ะ
อันดับแรกมาทำความเข้าใจกันก่อนนะฮะว่าเทคโนโลยีคืออะไรเนาะเอิร์กเนาะ
ค่ะ
เอาล่ะเอิร์กเทคโนโลยีคืออะไรฮะไหนให้นิยามนิดนึงสิ
จริงๆอะเทคโนโลยีเป็นคำที่เราแบบคุ้นหูกันแบบได้ยินกันทุกวันเลยนะคะ
เออ อืม อืม อืม
เทคโนโลยีจริงๆแล้วมันคือสิ่งที่ประยุกต์
อืม
ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์อ่าแล้วก็เอามาทำให้ชีวิตของเราอะสะดวกสบายมากขึ้น
วิทยาศาสตร์อ่า อืม
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยมันต้องเป็นสิ่งที่ใช้กันอย่างกว้างขวางใช้กันอย่างแพร่หลาย
ค่ะ ใช่
ได้รับการยอมรับกันในสังคมนะครับแล้วก็ที่สำคัญจะต้องสะดวกสบายเนาะอ่ะ
ค่ะ ใช่
keyword ของมันเนี่ยที่อยากให้ทุกคนสังเกตก็คือใช้กันอย่างแพร่หลายในสังคม
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นประโยชน์ในวงกว้างอย่างนี้เนาะก็จะเป็นเทคโนโลยียกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆนิดนึงฮะ
ใช่ อ่า ตัวตัวอย่างเช่นใกล้ๆตัวเลยแล้วกันเทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือ
อืม อ่าปุ๊
อ่า
คือเทคโนโลยีอะครับ
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยหลายคนก็จะไปมองว่ามันจะต้องเป็นอุปกรณ์อะไรบางอย่างที่ล้ำๆ
ค่ะ อืม
พูดถึงเทคโนโลยีมันเอสมันเป็นจรวดหรือเปล่า
ใช่บางคนคิดอย่างนั้น
ยานอวกาศใช่ไหมอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วเทคโนโลยีครอบคลุมหลายหลายเรื่องเลยเนาะเอาเรื่องกว้างๆที่เราพอจะอธิบายได้ก็แล้วกันเนาะว่าเทคโนโลยีเนี่ยครอบคลุมเรื่องหนึ่งเลยวัสดุ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ วัสดุใช่
สอง
อุปกรณ์
สาม
วิธีการกระบวนการอ่า
อ่าโอเคมาดูทีละเรื่องก่อนละกันนะฮะถ้าเป็นเทคโนโลยีในเรื่องของวัสดุ
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรบ้างยกตัวอย่างนิดหนึ่งฮะ
ถ้าให้เอิร์กนึกถึงเลยเนี่ย
อ่า
นึกถึงสิ่งใกล้ตัวเลย
อืม
ปูนซีเมนต์
ปูนซีเมนต์
เป็นไหมคะพี่เอ
เป็นเป็นวัสดุใช่ไหมคือใครๆก็ใช้อ่ะใช้ในการก่อสร้างถูกไหมครับแล้วก็ใช้กันอย่างแพร่หลายด้วยนะถึงแม้หลายคนจะใช้ดินเหนียว
เนาะค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ อ่าก็ได้
<laughs> แต่มันก็ไม่ได้แพร่หลายไงถูกไหมฮะเออแต่ปูนซีเมนต์เนี่ยก็ยังเป็นวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างอย่างแพร่หลายอันนี้ก็อยู่ในรูปของเทคโนโลยีด้านวัสดุ
<laughs> ค่ะ ใช่ ค่ะ
มาดูเทคโนโลยีเรื่องของอุปกรณ์บ้าง
ค่ะ
อ่าทุกคนก็มีตอนนี้
อ่า ใช่
อะไรอะยกตัวอย่างนิดนึงเออยกตัวอย่างนิด
เพื่อนๆไทยสิ อ่า เทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือ
โทรศัพท์มือถือเป็นอุปก
อ่าค่ะ อุปกรณ์
รณ์นะครับที่ใช้ในการสื่อสารนั่นเองใช่ไหมก็เป็นเทคโนโลยีในเรื่องของอุปกรณ์เป็นการประยุกต์ทางด้านวิทยาศาสตร์นะแล้วก็เอามาใช้ในการสื่อสารนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ วิทยาศาสตร์อืม ให้สะดวกมากขึ้น
อ่าเอาล่ะเรามาดูตัวอย่างของเทคโนโลยีที่อยู่ในรูปของอุปกรณ์กันนิดนึง
ค่ะ
อ่าตอนนี้หลายหลายๆคนก็จะใช้เทคโนโลยีที่อยู่ในรูปของอุปกรณ์กันอยู่ในชีวิตประจำวัน
อืม ใช่
ยกตัวอย่างนิดนึงฮะเอิร์ก
โทรศัพท์มือถืออ่า
อ่า
กล้องถ่ายรูป
อ่า
อืม
เยอะเลยอะ
เยอะจริงๆ
คอมพิวเตอร์ใช่ไหม
คอมพิวเตอร์ก็ใช่
เออเนาะ
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่เอามาอำนวยความสะดวกในชีวิตเรา
ค่ะ
เนาะแล้วก็ใช้กันอย่างกว้างขวางนะครับเป็นที่ยอมรับกันในสังคมแบบนี้เป็นเทคโนโลยีหมด
เป็นที่ยอมรับอืม ใช่
อีกอันหนึ่งในเรื่องของวิธีการอันนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่มันแบบมันจับต้องไม่ได้อะ
อ่า ใช
ที่เราพูด่มาวัสดุจับต้องได้
ค่ะ
อุปกรณ์ก็จับต้องได้แต่เป็นพวกวิธีการล่ะยกตัวอย่างหน่อยฮะเอิร์กว่าอะไรบ้างที่เป็นเทคโนโลยีเรื่องของวิธีการ
ค่ะ อืม อ่าเทคโนโลยีวิธีการก็คือเป็นวิธีการกระบวนการคิดที่ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเนาะอย่างที่นึกออกตอนนี้เลยคือ Design Thinking อ่าค่ะ
อืม เออ อืม อืม อ่า Design Thinking นี่เป็นเทคโนโลยีที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน
ใช
จริงๆมีอีกเยอะนะ
่ แต่อันนี้เป็นตัวอย่าง
เออเป็นตัวอย่างจริงๆแบบ
ค่ะ
ไคเซนอะไรอีกอ่ะ
ก็เป็นเทคโนโลยี
เออพวกกระบวนการต่างๆอ่ะที่มนุษย์คิดค้นขึ้นมาเนาะมันก็
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเทคโนโลยีในด้านของกระบวนการที่จับต้องไม่ได้อ่ะ
ใช่
นะแล้วมันเป็นกระบวนการที่เอามาใช้และเกิดประโยชน์อำนวยความสะดวกให้กับเรา
ค่ะ ใช่
นะก็ถือว่าเอ่อเป็นเทคโนโลยีทั้งหมดเลยนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยี
เทคโนโลยีเหมือนกันใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะสรุปกันนิดนึงนะเรื่องของเทคโนโลยีก็คือเป็นการประยุกต์ทางวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งมนุษย์จะใช้กันอย่าง
อืม ค่ะ ค่ะ แพร่หลาย
นะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับในสังคมอย่างวงกว้างเนาะเอามาอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตของเรานั่นเองนะ
ใช่ ใช่มีอยู่สามข้อหลักๆค่ะ
อ่ะ มีอยู่สามข้อหลักๆอะไรบ้างฮะ
อ่าเป็นการประยุกต์ใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์อ่าเป็นที่ยอมรับอย่างแพร่หลายแล้วก็ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้น
ครับ อ่านั่นก็คือเป็นเทคโนโลยีเนาะโอเคเอาล่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงนวัตกรรมกันนิดนึงนวัตกรรมหรือ
ค่ะ ค่ะ
innovation
ค่ะ
นะว่ามันคืออะไรเอออธิบายนิดนึง
จริงๆพอพูดถึงนวัตกรรมเนี่ยหลายคนอาจจะสับสนหรือเข้าใจไปว่ามันคือสิ่งเดียวกับเทคโนโลยีหรือเปล่าแต่จริงๆมันไม่ใช่สิ่งเดียวกันแต่มันจะมี
อ่า อืม อ่า
keyword อยู่สามคำคือ
อืม
นวัตกรรมคือสิ่งที่ใหม่ปังแล้วก็ไม่จกตา
มันเป็นยังไงไอ้ใหม่ปังไม่จกตาเอาใหม่ก่อน
อ่า ใหม่ก็คือเป็นสิ่งที่ยังไม่เคยมีมาก่อน้
โอ
ใช่เป็นสิ่งที่เราพัฒนาขึ้นใหม่เลยอ่า
คือถ้าเราไปเช็คดูปุ๊บไอ้สิ่งเนี้ยต้องยังไม่เคยเกิดขึ้น
ค่ะ
แบบนั้นเคยเกิดขึ้นแล้วทำให้ดีกว่าเดิมได้ไหมเข้าเข้าเข้าคอนเซปต์ไหม
ใช่ ก็ได้นะ ก็เข้าคอนเซปต์แต่ว่าต้องต้องดูเลเวลด้วยเพราะบางทีอาจจะไปแบบทับซ้อนกับเทคโนโลยีได้อยู่นะ
ก็ได้อยู่ อ๋อแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันต้องใหม่แหละถูกไหม
ใช่ ใช่เอาเป็นว่าใหม่ถ้าไม่ใหม่ปุ๊บไม่ใช่เลย
ใหม่ก่อนแล้วกัน อ่ะไม่ใหม่ไม่ปะไม่ใช่อ่ะใหม่ปังล่ะปังเป็นยังไง
ค่ะใช่ ค่ะ ปังก็คือต้องให้คุณค่ากับผู้ใช้งานก็คือมีประโยชน์นั่นแหละ
อืม อืม
ถ้าสมมติแบบว่ามันถูกพัฒนาขึ้นมาแต่ว่ามันไม่มีประโยชน์ไม่มีคนใช้อย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ถือว่าเป็นนวัตกรรม
อืม มันต้องสร้างสรรค์ด้วยไหมอะคำว่าปังนะรวมถึงสร้างสรรค์ด้วยไหม
ต้องต้องสร้างสรรค์ด้วยแก้ปัญหาได้
ก็คือต้องมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์
ใช่ค่ะ
คือเอ่อที่สำคัญก็คือเรื่องของไม่จกตา
อ่ะใช่
ไม่จกตาเป็นไงฮะ
แก้ปัญหาได้จริง
คือเอาไปใช้ได้จริงๆคือทำมันมันต้องเอามาใช้ได้ไม่ใช่ทำเอามาแค่โชว์
ใช้ได้จริงๆค่ะ ใช่
ใช่ไหมถึงจะเป็นนวัตกรรม
ค่ะ ใช่
ฉะนั้น keyword อีกทีหนึ่งของนวัตกรรม
อืม
ใหม่
ปัง
ไม่จกตา
ไม่จกตาใช่ค่ะ
อ่าจำแบบนี้แล้วกันเนาะใหม่ปังไม่จกตานะครับ
ได้ อืม
ทีนี้ รู้จักเทคโนโลยีแล้วรู้จักนวัตกรรมแล้ว
ค่ะ
มาสรุปความต่างอีกนิดนึง
อ่า
อ่าถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างเทคโนโลยีกับนวัตกรรมต่างกันตรงไหนฮะ
ความใหม่ค่ะ
ความใหม่หนึ่งเลยความใหม่
ใช่ ค่ะ
อ่าความใหม่ต้องยกไปให้นวัตกรรม
นวัตกรรมใช่
อ่าแต่เมื่อไหร่ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายต้องมาทางเทคโนโลยีอ่าแล้วถ้าถามเอิร์กว่าระหว่างนวัตกรรมกับเทคโนโลยีอันไหนเกิดก่อน
เทคโนโลยีค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนวัตกรรมอ่ะเกิดก่อนเลย
อืม อ่า
ค่ะแต่
อธิบายไซเคิลตรงนี้นิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์ใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
มนุษย์ก็จะพยายามที่จะเรียนรู้ธรรมชาติแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นในการใช้ชีวิต
ใช่
ในการทำงานถูกไหมครับหลังจากนั้นมนุษย์เนี่ยก็จะพยายามที่จะแก้ปัญหา
ค่ะ อืม
เมื่อไหร่ที่การแก้ปัญหาเนี่ยมันสร้างสรรค์
ค่ะ
มันเป็นวิธีการใหม่ที่ทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้นนั่นคือมนุษย์พยายามสร้างสิ่งที่เรียกว่านวัตกรรมนั่นเอง
นวัตกรรม ค่ะ
และเมื่อไหร่ที่นวัตกรรมชิ้นนี้นะครับใช้กันในวงกว้างนะมีการบอกต่อสังคมยอมรับจะกลายเป็น
อ่า เทคโนโลย
เทคโนโลยีที่ใช้กันอยู่ณโลกยุคปัจจุบันนั่นเอง
ี ใช่เลย
อ่า มาถึงตรงนี้หลายคนก็น่าจะพอเก็ตแยกออกเนาะ
ค่ะ
ว่าระหว่างเทคโนโลยีกับนวัตกรรมเนี่ยมันต่างกันยังไงนะเอางี้ถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกอยากให้นึกถึงต้นไผ่
อ่า
นะ ต้นไผ่เนาะเอิร์กนะ
อันนี้ดี
คือไผ่เนี่ย
ค่ะ
ไผ่เนี่ยมันเป็นต้นแล้วเนาะเวลามันเป็นต้นใหญ่ๆมันก็จะมีใบใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ไผ่เนี่ยก่อนที่มันจะเป็นต้นอย่างเงี้ยมันจะมีหน่อไม้เป็นหน่อใช่ไหมเป็นหน่อไม้ที่เราเรียกว่าหน่อไม้เออเป็นเบบีเป็นหน่อไม้
หน่อ ใช่ ใช่เป็นเบบีใช่ค่ะใช่ ค่ะ
ตัวนวัตกรรมอ่ะมันเปรียบเสมือนกับหน่อไม้ถูกไหมเปรียบเสมือนกับหน่อไม้นะครับมันเกิดเป็นหน่อก่อนอะไผ่อะใช่ไหมต้องเป็นหน่อก่อนหลังจากนั้นเนี่ยหน่อเนี่ยเป็นประโยชน์อ่ะมันก็ค่อยๆเติบโตขึ้นเป็น
หน่อไม้ค่ะ ค่ะ ต้นไผ่
ลำต้นเป็นต้นไผ่นั่นเองนะ
ค่ะ
แต่ถ้าหน่อเนี้ยมันไม่เป็นประโยชน์ละฮะ
เราก็จะขุดไปกินค่ะ
มันก็จะโดนขุดไปกินมันก็จะไม่สามารถที่จะเป็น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 ต้นได้นั่นเองเนาะเออก็ให้เปรียบเสมือนแบบนี้แล้วกันว่านวัตกรรมเปรียบเสมือนหน่อไม้ส่วนเทคโนโลยีเปรียบเสมือนต้นไผ่นะนวัตกรรมจะเกิดก่อนนะครับแล้วเมื่อไหร่ที่มันเป็นประโยชน์ได้รับการยอมรับในสังคมอย่างกว้างขวางใช้กันอย่างแพร่หลายมันเป็นประโยชน์และยอมรับก็จะกลายเป็นต้นต้นไผ่
ค่ะ เป็นต้นนะใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ หรือเทคโนโลยีนั่นเอง
นะหรือเทคโนโลยีนั่นเองอ่าถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกเราก็นี่น่าจะเห็นภาพมากขึ้น
อืม
นะ
เพราะ
นั่นเป็นความแตกต่างเนาะของเทคโนโลยีและนวัตกรรมทีนี้พี่อยากชวนเอิร์กคุยนิดนึงว่าแล้วถ้าหลายคนอ่ะไม่รู้ว่าเริ่มต้นฉันอยากจะทำนวัตกรรมสักชิ้นหนึ่ง
ค่ะ อืม
มันควรจะเริ่มต้นยังไงดี
อ่าถ้าเราอยากจะเริ่มทำนวัตกรรม
อ่า
หนูแนะนำให้เดินเข้าไปหาปัญหาก่อนเลยอ่าเราก็ไปดูว่าจริงๆแล้วอ่ะปัญหามันคืออะไรอ่าหลังจากนั้นนะคะเราก็จะอ่า
อืม
มีวิธี
อืม
ตามมาเอง
อืม
ในการที่จะเข้าไปแก้ปัญหานั้นๆ
อืม
ค่ะ
ดังนั้นการเริ่มต้นทำนวัตกรรมจริงๆเนี่ยเราควรที่จะหาปัญหาก่อน
ใช่
ใช่ไหมคอนเซปต์มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อแก้ปัญหา
ใช่
นะครับเพื่อแก้ปัญหาแล้วทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายขึ้น
ค่ะ
นะถ้า มันใช้แล้วมันไม่เป็นประโยชน์เนี่ยมันก็ไม่อยู่ในกลุ่มของนวัตกรรมนะท้ายที่สุดอ่ะมันก็ไม่ได้รับการยอมรับในวงกว้าง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะ
แล้วก็กินดีกว่าเอาหน่อไม้นั้นไปกินดีกว่า
เออเอาไปกินดีกว่า ประมาณนั้นนะฮะเหมือนอย่างที่น้องเอิร์กบอกเนาะว่าเวลาจะเริ่มต้นทำนวัตกรรมเราควรจะ
ค่ะ
เดิน
เริ่มจากปัญหา
ปัญหาก่อน หลายคนชอบไปตั้งต้นที่เทคโนโลยี
ใช่
ถ้าฉันจะทำนวัตกรรมสักชิ้นหนึ่ง ฉันจะต้องทำอะไรที่เป็น Internet of Things อ่ะ อยู่ในอินเทอร์เน็ต
ใช่
แบบนี้มันมันไม่ใช่แนวคิดของการทำนวัตกรรม
ค่ะ
เพราะการทำนวัตกรรมจริงๆ ต้องเริ่มจากปัญหาก่อน
ปัญหาก่อน
ต้องรู้ก่อนว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ
เนาะแล้วเราพยายามที่จะไปแก้ปัญหานั้นด้วยวิธีการด้วยไอเดียความคิดริเริ่มสร้างสรรค์
ค่ะ
เนาะ มันอาจจะออกมาเป็นชิ้นๆถูกไหมครับอ่าเราอาจจะประดิษฐ์อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเพื่อไปแก้ปัญหานั้นอย่างสร้างสรรค์นะมันก็จะกลายเป็นนวัตกรรมที่เป็นชิ้นๆหรือเป็น
ค่ะ ก็ได้ ค่ะ
Product
อ่า
อ่าหรือเมื่อไหร่ก็ตาม ที่ปัญหานั้น เราคิดแล้วเฮ้ยมันทำเป็นชิ้นๆไม่ได้แต่มันสามารถสร้างกระบวนการหรือวิธีการใหม่ขึ้นมาได้มันก็จะอยู่ในรูปของ
อ่า นวัตกรรมกระบวนการหรือ Process Innovation นั่นเองค่ะ
อืมอ่านะครับและนี่คือแนวคิดนะเวลาจะเริ่มต้นทำนวัตกรรมนะครับอย่าไปเริ่มต้นที่เทคโนโลยีนะหลายคนเนี่ย
ค่ะ
จะเริ่มต้นด้วยเทคโนโลยีก่อนเพราะเข้าใจว่าการที่มันจะเป็นนวัตกรรมอ่ะมันต้องใช้
แล้วมันอืม มันต้องล้ำ
มันต้องล้ำมันต้องเป็นเทคโนโลยีสูงๆหลายคนมีภาพจำมีความเชื่อดั้งเดิมว่าการทำนวัตกรรมคือการสร้างจรวดไปดวงจันทร์มันถึงจะเป็นนวัตกรรม
ค่ะ ค่ะ ใช่จริงๆเคยแอบคิดเหมือนกันเอ๊ะมันต้องล้ำขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ เออจริงๆแล้วจำเป็นไหม
ไม่นวัตกรรมคือต้องแก้ปัญหาได้
ถูกต้อง
แล้วถ้ามันแก้ปัญหาได้คือขายได้ค่ะ
อ่าต่อให้คุณใช้
ใช่
Internet of Things
ค่ะ
เออใช้อินเทอร์เน็ตทุกอย่างสิ่งที่คุณทำเนาะ
ค่ะ
ทำบนอินเทอร์เน็ตล้ำมากใช้เทคโนโลยีล้ำมากแต่มันแก้ปัญหาไม่ได้
ก็ไม่มีคนใช้
หรือทำ แค่ทำโชว์สุดท้ายมันก็
เป็นหน่อไม้ที่เราเอาไปกิน
เป็นหน่อไม้ ถูกต้องเอาล่ะแล้วทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับ
ค่ะ
หวังว่าหลายคนก็คงจะแยกความแตกต่างแล้วก็ถ้าจะเริ่มต้นทำนวัตกรรมก็น่าจะเริ่มต้นคิดได้อย่างเป็นระบบแล้ว
ค่ะ
พบกันใหม่นะครับกับ Train Talk เอกกับเอิร์กวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ